ถามสิมาทำไมดึกป่านี้
รีบๆไปซื้อแล้วก็รีบกลับบ้าน
แล้วซื้ออะไรรู้หรือเปล่ามาสำเพ็งมีวิกผมปลอมค่ะ ซอยนี้เรียกว่าซอยขี้คุย่าอยู่ที่สำเพ็งกลางคืน
สำเพ็ง
ปกติเนี่ยร้านนี้มันเปิดแต่ตอนกลางวันตอนกลางคืนไม่เปิด ร้านนี้แหละที่มีวิกผมเยอะมากที่เราซื้อประจำธรรมดาตอนคืนไม่เปิดตอนนี้เปิดถึงตี 2แล้วนะคะเพราะแม่ค้าเลิกกับผัว อยู่คนเดียวไม่มีอะไรทำแม่ค้าค่ะไซส์นี้มีขายด้วยเหรอคะ มีเหรอ ร้านลีวิกผมบอกว่าเหลืออยู่หน่อยเดียว <laughs> เป็นกระสอบเลยแล้วจะไม่ให้เลือกได้ไงล่ะคะ อันนี้คือดีอ่ะ ไม่ต้องมานั่งรวบผมแบบเบลๆอยู่แบบมีปอยหวานเลย
แต่ผมเธอสีดำนะ
ถ้ากูใส่สีเดียวกันมึงจะทักไหม ต้องใส่คนละสีคนมันจะได้ทักใส่อันนี้แล้วเบลจังเลยอ่ะคุณวิทย์นี่อันละเท่าไหร่คะอุ้ยอันละ120คุณลด
แพง เอาถูกเหรอจ๊ะ
ถูกกว่าร้านอื่น
อ๋อ
แต่ยังแพงอยู่เดี๋ยวกูค่อยต่อหลังร้าน
เมียผมก็ลองไปตั้งเยอะเลยสินค้าห้ามลองนะคะ
คิดว่าจะรอดเหรอ กูลองแน่ <laughs> กูถามแม่ค้าแล้วนะว่าสวมเล่นได้ไหม เราใส่เล่นได้เพราะว่าเราเป็นลูกค้าพิเศษ VIP นะคะ เพราะเราจะซื้อแน่นอนแล้วก็ซื้อเยอะ สวยปะคุณนิด
ตีนผมเธออยู่ตรงนี้เหรอจ๊ะเนี่ย
ใช่ค่ะไรผม
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเราจะซื้อวิกอย่างนี้นะคะ ไปติดที่ท้ายทอยให้กับลูกค้า เพราะว่าบางทีเนี่ยลูกค้าเอาไปแล้วชอบไม่คืน คืนค่ะ
ก็ถูกก็ดิที่ลูกค้าไม่เอามาคืนอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็นี่ไงไม่รับคืน
อ๋อคืนกูค่ะ คืนกูค่ะกูบวกเกินไป500ต่อกูอีกแม่คะอันนี้ผมปลอมค่ะไม่ใช่ผมแท้นะคะ ถ้าเป็นผมแท้เนี่ยเดี๋ยวตอนกลางคืนเนี่ยจะมีคนมาเข้าฝัน
ไปดัดผมมาตอนไหนเนี่ย
อ๋อไม่ได้ดัดค่ะพอดีว่าครอบหัวเลยค่ะ เป็นวิกฮาฟวิกกับครึ่งหัวเห็นไหมเก็บผมข้างหน้าใส่เลยสวยเลยเห็นปะ
อย่ามาโกหกที่ผมจริงชัดๆ
ผมจริงอะไรของคุณคะดูด้วยค่ะ ฉันควรตัดผมสั้นปะ
<laughs> ไม่ควรจ้า
ทำไมอ่ะคนดูบอกว่าฉันตัดผมสั้นแล้วสวยอ่ะ
เก็บไว้ให้ผัวดึงเล่น
อ๋อเอางั้นนะคะ ดังนั้นคนดูคะอย่าบอกให้ MadamPam ตัดผมสั้นเลยค่ะกูใส่วิกเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ เคยมีนะ ตอนที่กูไปแพลตินัมบอกกูว่าซื้อ3ชิ้น ราคาส่งของมันอะเท่ากับแฟชั่นไอแลนด์ซื้อชิ้นเดียวก็ได้ แต่มันหลอกให้กูซื้อ3ชิ้นในราคาส่ง
อ๋อเมียฉันรู้ทันก็เลยไม่ซื้อ
ซื้อกูเลยรู้ไงสี two-tone นะคะ ใส่แล้วโป๊ะไหมไม่โป๊ะเลยค่ะ เป็นกิฟต์ค่ะ ผมเสียงแต่โคนจะหลดปลายโดยที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
<laughs> แล้วคนก็ซื้อไปทั้งที่มันฟุ้งอย่างเงี้ยเหรอ
มันเป็นทรงเกาหลีเหมือนกับไม้ถูพื้น เหมือนกับไม้กวาดตะกร้าเซลล์ค่ะ ใครอยากได้นะคะ มาคุยกันในตะกร้านี้ค่ะ จะสภาพเป็นตัวโชว์นะคะ แต่ราคาเบาๆค่ะ เบายิ่งกว่านุ่นอีกเหรอ เปล่าค่ะ หนักเท่า MadamPam ได้ละค่ะ
สวยจังเลยผู้หญิงคนนี้
กูอยู่นี่ค่ะ
ผิดมุม
อีนี่มันมาขายลอตเตอรี่ในร้าน ยังไม่ได้ขอเจ้าของร้านเลยว่าขายได้ไหมทรงอาจุมมากก็มีนะคะ เหมือนชากิร่าไหมว่าอะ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  เส้นจังมาซื้อผมร้านนี้หรือเปล่าคะ
ใครคะ
อุ้ย ใครคะดุดดิวบอกแม่ด้วยแม่แตง มีหนังหัวด้วยใครเป็นรังแคซื้ออันนี้ค่ะจะได้ไม่เห็นรังแคเนี่ยกูแปะตรงนี้ใช่ปะเป็นผมยาวมีไฮไลท์เธอผสมกับผมจริงหวานอยู่และนี่ค่ะวิกที่ดิฉันตั้งใจมาซื้อให้เหล่าแม่แม่200ก็จอบให้เข้าไปเลยบวกเพิ่มไปเลย500แม่ค้าร้านนี้ก็จะอ่องๆช้าๆหน่อยนะคะถ้าซื้อรอบดึกเนี่ยปกติขายตอนกลางวันหน้าคุณพี่นะเอาหัวสีดำน่ะสวยมากเลยดูสิทำไมแม่ค้าช้าจังเลยอ่ะเดี๋ยวกูปีนเองเลยกระชากเองเลยได้ไหมคะเก้าอี้ก็มีช้าลำไย
คุณแม่ค้าร้านที่ตัวสูงจังเลย
โอ้ดูสิสูงกว่า MadamPam อีก
เออสูงจริงนะอ่ะแม่ค้าลงจากเก้าอี้ให้ดูหน่อยครับ
สูง2 เมตรอ้าวแม่ค้าหัวเท่าหุ่น แม่ค้าเนี่ยไม่ทันใจเลยกูหยิบเองก็ได้
อ๋อเธอก็ขึ้นเก้าอี้เหมือนกันเหรอจ๊ะ
อ๋อเปล่าค่ะ อยู่ข้างล่างค่ะ เอาอันนี้ด้วยค่ะแม่ค้า อุ้ยหลวงเจ๊ ขอกะลาหน่อยสิ
เอาไปทำอะไรจ๊ะ
ไม่มีตังจ่ายค่าวิกเดี๋ยวซ้อมก่อนไปนั่งหน้าร้านแป๊บนึงนะ
อยู่ดีไม่ว่าดีเอาวิกไว้ผัวใส่ซะแล้ว
ฮัลโหลสลังเฮโยโอปป้า ซื้อไปซื้อมา 11,000
อยากได้นะก็ถือไปเอง2ถุงนั่นน่ะถือไปแล้วก็ออกจากร้านกลับบ้านเออ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ ลีวิกผมนะคะ